น้ำมิวว่ามันสำคัญมากเลยค่ะมันคือชีวิตเลยอะค่ะก็คือหลักๆเลยคนเรามันขาดน้ำไม่ได้ถ้าเราช่วยกันมันก็คนละไม้คนละมันก็อาจจะช่วยไม่ได้เยอะแต่อย่างน้อยก็ก็ได้ช่วย มิวเป็นคนพิจิตรค่ะตั้งแต่กำเนิดเลยอยู่กับย่าอยู่กับยายก็จะซึมซับแบบพวกวิถีชีวิตคือทำนากับหาปลามิวก็จะเห็นปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยก็คือถักรอบแล้วก็ถึงเวลาหน้าหาปลาเขาก็จะหาบางทีลำเรือนึงอะเต็มลำแบบกินไม่หมด ตอนนี้เหมือนเส้นทางน้ำมันเปลี่ยนพอน้ำมันไม่มีอะค่ะปลาพวกเล็กๆอะมันไม่โตภาพเหล่านั้นมันมันหายไปหมดแล้วแล้วพวกอุปกรณ์หาปลาพวกนี้ค่ะมันกลายเป็นของเหลือใช้ไปเลยตอนนี้คือมันไม่มีน้ำให้หาปลา ภาพจำในตอนเด็กที่มันอุดมสมบูรณ์มากอะเอาวัสดุที่เขาหาปลาจริงๆเอามาสานเป็นปลาตะเพียนซึ่งปลาตะเพียนเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ซึ่งมันก็ย้อนแย้งกันประมาณหนึ่งสามารถสื่อสารให้คนรู้ได้ว่าความอุดมสมบูรณ์ที่มันหายไป อย่างอย่างมิวอะแค่เป็นสื่อกลางให้คนรับรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่ว่าขอแค่งานมิวอะทำให้คนที่เขามาเห็นอะมีรอยยิ้ม เป็นโอกาสที่ดีค่ะตอนแรกมิวคิดว่าจะหยุดงานตัวเองไว้แต่พอสุดท้ายพอส่งปีนี้ปุ๊บแล้วมันได้มันเลยเป็นแรงผลักดันที่ให้ทำต่อไปอยากทำงานแบบนี้ไปอีกแล้วก็อยากทำเรื่องวิถีชีวิต แบบนี้อีกเรื่อยๆค่ะ
ไทยเบฟสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่พัฒนาความสามารถก้าวสู่วงการศิลปะไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน